อัปเดตนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ หลังจากขุดร่องเสร็จนะครับ นี่นะครับ คือ ต้นกล้วยนะครับ ที่ขุดออกแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ เติมน้ำเข้าในร่องเลยนะครับเนี่ยก็ไม้ขยับนะครับ ขยับจากที่แนวเดิมที่ปลูกไว้นะครับ จะให้ดูกันนะครับ ว่าที่หลังที่เรา ขุดเสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการซื้อท่อนะครับ ซื้อท่อมาใส่แล้วตรงนู้นนะครับ ตรงมุมนู้นนะครับ ซื้อท่อมาใส่นะครับ นี่ก็ปลูกยางนาแล้วก็กล้วย หอมเขียวนะครับ หอมเขียวนี่ยางนา นี่ก็หอมเขียวนะครับ อ่ามีน้ำว้ามีต้นต้นสักนะครับ นี่ก็ต้นต้นสักกับกล้วยน้ำว้านะครับ เนี่ยปลูกปลูกกันไปครับ ต้นสักต้นนี้อาจจะฟื้นนะครับ ลองดูถ้าไม่ฟื้นค่อยมาซ่อมใหม่นะครับ เนี่ยครับก็คือกล้วยที่เรามาปลูก อ่าให้เป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้ที่ยังไม่โตนะครับ นี่ก็ปล่อยน้ำเข้ามานะครับ นะครับ ก็คือต้นสักสองต้นนี้อาจจะรอดหรือไม่จะไม่รอดนะครับ ให้ดูกัน ตัวนี้ก็คือถมที่ไว้ปลูกกระท่อมนะครับ กระท่อมเวลาเรามาพักผ่อนหรือมาทำสวนต่อนะครับ อันนี้ก็ว่าจะปล่อยปลา รอรอดูอาทิตย์หน้านะครับ ว่ามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะปล่อยปลาให้ดูนี่ต้นกล้วยนะครับ ปลูก อ่าสองข้างคลองเลยนะครับ ข้างคลองที่เราขุดไว้นะครับร่องน้ำนี่ครับนี่ครับ ก็ปลูกนะครับ ไม้สัก กล้วยนะครับ อ่า ไม้สัก กล้วย ไม้สักกล้วยนะครับ ก็คือปลูกปลูก ผสมผสานกันไปนะครับ นี่ก็กล้วยหอมครับ นี่ก็สักกับกล้วยนะครับ นี่ครับก็คืออีกร่อง อ่าอีกข้างหนึ่งที่เป็นตัว L ที่เราให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปลูกกล้วยกับต้นไม้ผสมกันไปนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีต้นกล้วยนะครับ เพราะกล้วยไม่ได้เอามา ก็เลยย้าย แนวสักใหม่ นะครับ ให้มาอยู่ร่องนี้นะครับ นี่ครับ น้ำฝั่งนี้เขาบอกเขาไม่ต้องการนะครับ เราก็เลยเอาน้ำเข้าเข้าร่องเราเลย จะเอาให้เต็มเลยนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับก็ดูนะครับ ฝน น่าจะมานะครับ แต่ยังยังไม่มาไม่ถึงเรานะครับเนี่ยครับ อ่าดูว่า หน้าฝนเนี้ยต้นกล้วยพวกนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเราจะหาอะไรมาปลูกพวกนี้นะครับ นี่ระยะที่ห่างเนี่ย อาจจะเป็นมะละกอเป็นมะเขืออะไรพวกนี้นะครับ ปลูก ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ในช่วงเวลาที่วันว่างวันหยุดงานนะครับ ที่ที่ ผมหยุดงานว่างงานแล้วผมจะมาทำทุกอาทิตย์นะครับเนี่ยครับแล้วก็จะอัปเดตให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ ว่า ภารกิจ ของเราที่เราจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนยังไงนะครับ หลังจากที่ ทำงานมา เหนื่อย อยากจะ เลิก นะครับไปเปลี่ยนมาเป็นเกษตรกรนะครับ จะทำนู่นทำนี่ผสมผสานกันไปนะครับ จะอยู่ได้ไหมกับเงินเดือนที่เราทำเราว่ามันเยอะแล้วแต่ แต่เราไม่สบายใจ ในด้านหนึ่งนะครับ ก็เลยลองลองหันมาทางนี้ดูว่าเกษตรเราเนี่ยจะโอเคจะพอจะเลี้ยงชีพเราได้ไหมนะครับ ก็มีมีหลายอย่างนะครับที่ทำไว้ อ่าตอนนี้ก็เราก็จะเลี้ยงปลา ปลาหมอนะครับปลาหมอปลาดุกนะครับ ก็คือจะกั้นตรงนี้นะครับ กั้นเนี่ย กั้นมุมนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาดุกไปฝั่งยาวนี่ก็จะเป็นปลาปลาหมอนะครับปลาหมอพันธุ์ อ่าพันธุ์บางอาลีนะครับ แต่ตัวใหญ่ นะครับ ตัวไซส์ไซส์โลเลยนะครับ จะมาเลี้ยงไว้แล้วก็ปลานิล กับปลาตะเพียนนะครับ เลี้ยงในร่องนี้ไว้เลยนะครับ ก็คือฝั่งนี้ก็ให้เป็นปลาดุกอย่างเดียวนะครับปลาดุกมันปลากินเนื้อนะฮะถ้าถ้าไม่กั้นไว้ฝั่งนี้นะครับ มันก็ อาจจะมากินปลาฝั่งนี้ได้นะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะลองดูเพราะว่าอาจจะฝากพี่ๆเขาฝั่งนี้นะครับ ที่เขาอยู่ให้ดูแลเรื่องปลาให้เรานะครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณนะครับ ถ้าติดตามรับชมเราแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าขุดคลองนะครับ ขุดคลองเลี้ยงปลาในที่สองร้อยตารางวานะครับ อ่าแล้วก็มีที่พักอาศัยก็ตรงนี้อาจจะ ทำเป็น อ่าเล้าไก่นะครับ เป็นเล้าไก่แล้วก็จะแปลงแปลงพวก อ่าต้นไม้พวกนี้นะครับ จะทำคู่กันไป เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับคอยติดตามกันดูว่ามันมันจะแตกต่างยังไงหลังจากที่เราขุดเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือ เอามาอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ